รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
อีกเรื่องหนึ่งอีกตระกูลหนึ่งคือตระกูลตันฑวณิชที่ก็ มีฐานะร่ำรวยจากเหมืองแร่เหมือนกัน นะครับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งของการขยายตัวชุมชนบ้านทุ่งคา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองภูเก็ตนี่แหละ นายตันอุยยี่หรือเหนียวยี่ก็เป็นคนหนึ่งในบรรดาคนจีนนับพันๆคนที่ อพยพแบบเสื่อผืนหมอนใบเดินทางรอนแรมมาจากเมืองเอ้หมึง มณฑลฟูเจียนหรือฮกเกี้ยนอันเดียวกัน นะครับ มาตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่เมืองภูเก็ต นี่คือตันอุยยี่นะครับ คนนี้ ในระยะแรกที่เข้ามา ตันอุยยี่ก็เข้าหุ้นทำการค้า กับหลวงอารามสาครเขต ตันหงิมเจ้า ซึ่งเป็นพระบิดา ซึ่งเป็นบิดาของพระอารามสาครเขต ตันเพกฮวด นะครับมาจากเมืองจีนนี่แหละ เมืองเอ้หมึงที่ตะกัวปาเนี่ยมีคนนามสกุลเอ้หมึงนะครับ ผมเห็นมาแล้วกับตา เป็นประจักษ์พยานได้บอกเฮ้ย จี้นี่จี้อยู่เอ้หมึงเหรอ บอกไม่ใช่ เจ๊เกิดที่ตะกัวปานี่แหละแต่ว่า ของเจ๊เนี่ยมาจากเมืองเอ้หมึง ที่เมืองทงฮกเกี้ยงเนี่ย แต่ก็มาทำเหมืองแร่ที่ ตะกัวป่านี่แหละ ทำอยู่นาน ก็เลย มาช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งเขาก็ให้เปลี่ยนนามสกุล ไม่รู้จะเอานามสกุลไหนก็เอานามสกุลเอ้หมึงนี่แหละเขาจะได้รู้ว่าเรามาจากเอ้หมึง เห็นไหมล่ะ ที่ตะกัวป่ามี เอ้หมึงอยู่ นะครับ ทีนี้ ตันอุยยี่ก็มาที่ภูเก็ต มาทำการค้า ร่วมหุ้นกับหลวงอารามสาครเขต <coughs> ซึ่งเป็นบิดา ของพระอารามสาครเขตตันเพ็งฮวด นะครับแต่ภายหลัง <coughs> ก็แยกตัวมาทำการค้า แยกตัวมาทำเหมืองแร่เองจนมีฐานะร่ำรวย มีพวกพ้องมากตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆวัดกลาง วัดกลางของภูเก็ตคือวัดมงคลนิมิตรนี่แหละนะครับตรงนั้นคือถนนดีบุก ประกอบกิจการค้าหลายอย่าง มีร้านค้าชื่อ เลี่ยนบี้ นะครับ ชื่อเลี่ยนบี้ตรงนี้เป็นโรงน้ำแข็งนะครับ โรงน้ำแข็งอยู่ที่ถนนเยาวราชก็คือบริเวณภูเก็ตเมอรินเดิมนั่นแหละ นะครับบริเวณใกล้ๆกันกับภูเก็ตเมอรินไม่ใช่ภูเก็ตเมอรินตรงนี้ นะครับ มาทำโรงน้ำแข็ง สมัยก่อนนี่ใครมีโรงน้ำแข็งนี่โอ้ยรวย นะครับ ทำโรงน้ำแข็ง อากาศเราร้อนๆกินน้ำแข็งใส่ซาสีนี่อุ้ยอร่อย น้ำจรวด <coughs> รู้จักน้ำจรวดไหมล่ะ ถ้าไม่รู้จักไปที่สะพานหิน นะ ตรงแถวตลาดสด L ตัว L นั่นแหละเขาย้ายมาตรงนั้นนะ หลังอบจ.ที่จะไปอยู่แถวๆนั้นนะน้ำจรวด <coughs> วันก่อนผมก็ไปด้อมๆมองๆอยู่ ไม่ได้กินนานแล้วน้ำจรวดเนี่ย นะลองไปกินดูนะน้ำจรวดเนี่ยน้ำอัดลมโบราณนั่น นะครับ ไม่ใช่ของใหม่ของโน่นเนิ่นนานมาแล้วน้ำจรวด นะครับกินแล้วซ่าๆดี นะลองไปดูมีหลายรสแหละ มีอยู่สองเจ้าที่เห็นเขาขายนะ ก็ลองไปดู นะครับเอากลับมา โรงน้ำแข็ง <laughs> กลับมาที่โรงน้ำแข็งก่อน โรงน้ำแข็งแถวแถวเมอรินนี่ นะเป็นของตระกูลตัณฑวณิชนะ ตรงนั้น แล้วก็เปิดโรงรับจำนำอยู่แถวถนนถลาง ตรงร้านซินแอนลีปัจจุบันนี้แหละ ในสมัยรัชกาลที่5ตันอุยยี่ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบำรุงจีนประเทศ ฐานะคือนายอำเภอจีน หลวงบำรุงจีนประเทศตันอุยยี่ คนนี้ครับ มาจากเมืองจีน มาอยู่ที่ภูเก็ต มาร่วมหุ้นกับพระอารามสาครเขต มาทำการค้าขายร่ำรวยขึ้นมา มีลูก9คนครับ ตันอุยยี่ คนที่หนึ่งคือม้าจ่าย นะ ส่วนใหญ่จะขึ้นด้วยม้านะ ม้าจ่ายคนที่สองม้าใส่ ม้าใส่นี่ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็น พระพิสัยสรรพกิจ ม้าจุ้นนะ ม้าสุน ม้าฮก ม้าเข่ง ม้าเสียง ม้าเสียงต่อมาคือพระพิทักษ์ชินประชา นะครับ <coughs> คนต่อมาคนที่8คือม้าคุ้น และม้าหลวนนะครับ <coughs> ม้าหลวนแม่หลวนอันเดียวกัน พระพิทักษ์ชินประชาม้า ตันม้าเสียง มีบทบาท พระพิทักษ์ชินประชาตันม้าเสียงเกิดที่ภูเก็ตนะครับ เมื่อ 2427 ได้รับการศึกษาจากปีนัง เพราะว่าปีนังอยู่ใกล้บ้านเราภูเก็ตนั่งเรือมาตังตอนนี้ออกจากที่นี่ค่ำๆก็ไปถึงนู่นเช้าพอดี เหมือนพอๆกับรถทัวร์นั่งจากภูเก็ต ไปกรุงเทพ นะครับรถทัวร์ใช้เวลา13ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ12ชั่วโมง เรือก็เหมือนกันเดินทางรอนแรมจาก ภูเก็ตจากสะพานหินนี่แหละไปที่ปีนังก็ประมาณ13ชั่วโมง ก็ถึงเลยปีนังไม่ไกล นะครับ พระพิทักษ์ชินประชาตันม้าเสียงคนนี้ ซึ่งเป็นลูกของตันอุยยี่ หลวงบำรุงจีนประเทศ ไปเรียนปีนังก็ได้ความรู้ พูดได้หลายภาษา นะพูดภาษาไทยแน่นอนอยู่แล้ว <coughs> ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษามาเลหรือบาฮาซา นะครับ ภาษามาเลหรือภาษาบาฮาซาอันเดียวกันนะครับ บางคนก็ไม่รู้ นะบาฮาซา ภาษามาลายูถิ่น กับภาษา ยาวีมันต่างกันยังไงคุณณรงค์ นะพูดให้ฟังส่วนใหญ่คนสามจังหวัดเขาพูดภาษา มาลายูถิ่นเวลาพูดออกไปเนี่ยแบบที่ผมพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยพูดออกไปอย่างเงี้ยคือภาษามาลายูถิ่น ทางภาคใต้นะ แต่ถ้าเขียน เขาเรียกว่ายาวี ยาวีคือตัวอักษร ที่เขียนลักษณะการเขียนอักษรยาวีจะเขียนเหมือนภาษาอาหรับ แต่ไม่มีสระ มีแต่พยัญชนะ เห็นภาพไหม นะครับ เพราะว่ามีความสัมพันธ์ใกล้กัน กับอักษรอาหรับเพราะอักษรอาหรับเป็นอักษรที่ใช้เขียน อัลกุรอานใช่ไหมล่ะใกล้เคียงกัน เมื่อพระพิทักษ์ชินประชาตันหมาเสียงเดินทางกลับมาภูเก็ต ในปี 2444 ก็ตรงกับรัชกาลที่ 5 ระยะนั้นคุณพ่อ นะ ก็คือหลวงบำรุงจีนประเทศตันอุยยี่ ก็ถึงแก่กรรม ตันมาเสียงก็ได้เข้าสู่อาชีพเหมืองแร่ นะครับตันมาเสียงคนนี้แหละ <coughs> มีบทบาทมาก นะครับ ทำอะไรบ้างทำเหมืองครับทำเหมืองรูเหมืองหาบนะครับแล้วก็ได้พัฒนาการใช้เครื่องจักรไอน้ำ ทำเหมืองสูบ เนื่องจากมีความรู้ความชำนาญ ในการทำเหมือง ในปี 2444 ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของกรมโลหะกิจเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ นะเก่ง เหมืองแร่ที่ตันมาเสียง ทำนั้นนะก็มีที่ตำบลทุ่งคา ตำบลบางเหนียวตำบลเชิงทะเล และที่ท้ายเหมืองจังหวัดพังงา นะครับ ในที่สุดได้ถวายตัวเป็นข้าพึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระบรมโอรสสาธิราช มหาวชิราวุธราชกุมาร เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ร.ศ. 122 ฝึกหัดวิชาโทรเลข และรับโทรเลขในกระทรวงโยธาธิการ กรมโทรเลขและไฟฟ้า รับราชการด้วย นะครับ ตันม้าเสียงหรือพระพิทักษ์ชินประชาเนี่ย ได้รับสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นรองอมาตย์โทหลวงพิทักษ์ชินประชา กรมการพิเศษเมืองภูเก็ตถือศักดินา600มากนะครับ600เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2456 ขณะที่มีอายุประมาณ 24 ปีเท่านั้นแหละ คือถ้าพูดถึงแล้วก็จบปริญญาตรีใหม่ๆก็ยศถาบรรดาศักดิ์ ได้แล้ว เก่งมาก ต่อมาวันที่ 23 มีนาคม 2457 ก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มงกุฎสยามชั้นที่2ชื่อ วิจิตราภรณ์ เห็นไหมล่ะ หลวงพิทักษ์ชินประชาตันม้าเสียง ผู้นี้ได้สมัครเข้าเป็นทหารเสือป่า <coughs> ซึ่งพระยาสุรพลพิพิธ <coughs> ชุบโอสถานนท์ เป็นผู้ว่า <coughs> ราชการเมืองภูเก็ต เป็นนายหมวดโท ผู้บังคับกองพันเสือป่าจังหวัดภูเก็ต <coughs> เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2458 แล้วก็ได้บริจาคเงิน ช่วยราชนาวีสมาคม ซื้อเรือรบทูลเกล้าถวายเพื่อใช้ในการป้องกัน พระราชอาณาจักรสยามจำนวน 1,000 บาท แล้วก็ได้รับพระราชทานนามสกุลเป็นนามสกุลพระราชทานว่า ตันทวณิช ลูกหลานก็อยู่ที่ภูเก็ตนี่แหละครับหลายคนยังอยู่ นะ จากพระบาท <coughs> สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2459 ในปีเดียวกันนั้น ท่านก็ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวสร้างโรงเรียนให้แก่โรงเรียน ภูเก็ตสตรี เห็นไหม เมื่อก่อนโรงเรียนสตรีภูเก็ตเนี่ยชื่อว่าภูเก็ตสตรีนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชดำเนินมาเปิด เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2460 และพระราชทานนามว่าโรงเรียนตัณฑวณิชวิทยาคม เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดี และผู้สร้างตึกถวาย ดังกระแสความในพระราชดำรัส ตอนหนึ่งว่า เรามีความพอใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเปิดโรงเรียนสตรีในวันนี้ เพราะรู้สึกเป็นสาธารณสถานอันจะทำประโยชน์เพิ่มพูน ความรุ่งเรืองและความมั่นคงของจังหวัดภูเก็ตนี้ ได้อย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ การศึกษาที่ได้จัดมาแล้วโดยมากในคำนึงถึงแต่การที่ให้วิชาความรู้แก่กุลบุตรผู้ชาย เพิ่งจะได้มาคิดแผ่ขยายการศึกษาของกุลสตรีให้เจริญขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นการที่หลวงพิทักษ์ชินประชา ได้มีความศรัทธาและมีความจงรักภักดี จัดสร้างตึกนี้เป็นโรงเรียนและถวายเป็นของหลวงนับว่า เป็นผู้ที่รู้สึกคุณประโยชน์ของการศึกษา ที่จะนำความเจริญมาสู่ชาติบ้านเมืองเป็นตัวอย่างอันดีของผู้ที่หวังประโยชน์ แก่คณะและแก่สำนักที่อยู่ของตน สมควรที่จะให้มีชื่อเสียงติดไว้ในเมืองนี้ เพราะฉะนั้นเราขอประกาศนามโรงเรียน ให้ตามนามสกุลของหลวงพิทักษ์ชินประชา ให้ชื่อโรงเรียนนี้ว่าตัณฑวณิชวิทยาคม เมื่อผู้ใดได้มาจังหวัดนี้และได้มาถึงสถานที่นี้ ก็จะได้ระลึกถึงผู้ที่มีศรัทธา และมีความจงรักภักดีมั่นคงอยู่ในพระมหากษัตริย์ และมีความเห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมือง เหมือนตั้งอนุสาวรีย์แห่งความจงรักภักดีของตน ให้ปรากฏสืบไป <coughs> ชั่วกาลนาน เราก็ให้สถานที่นี้ตั้งถาวรสืบไป เป็นที่ให้ทานวิชาแก่กุลสตรี เพื่อจะได้ทำประโยชน์สำหรับเบื้องหน้า <coughs> แก่ชาติของเราต่อไป นี่คือพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี 2460 ในโอกาสที่มาเปิดโรงเรียนตัณฑวณิชวิทยาคม นานโขอยู่นะครับ <coughs> ในปีเดียวกันนั้นหลวงพิทักษ์ชินประชา ก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 5 ชื่อทิพยาภรณ์ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนและเลื่อนจากรองอำมาตย์โทเป็นรองอำมาตย์เอก ส่วนการเป็นทหารเสือป่านั้นได้เลื่อนเป็นนายหมู่โทนายหมู่เอกและนายหมู่ใหญ่ตามลำดับ เห็นไหม คนทำความดี ในช่วงปีพ.ศ.
2459 ถึง 2461 พระอมาตย์ตรีหลวงพิทักษ์ชินประชา ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรบรรดาศักดิ์เป็นอมาตย์ตรี พระพิทักษ์ชินประชาจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินประพาส มณฑลภูเก็ตในเดือนกุมภาพันธ์ 2471 ตลอดชีวิตของอมาตย์ตรีพระพิทักษ์ชินประชา กรมการพิเศษเมืองภูเก็ต นะครับท่านก็ได้สละทรัพย์สินเงินทองเพื่อสาธารณประโยชน์ ได้ช่วยเหลือทางราชการอยู่เสมอ นอกจากที่ได้ ว่ามาแล้วนั้นนะครับ ก็สมทบเงินจำนวน 2,000 บาทแก่กองทัพไทยเมื่อครั้งที่มีการเรียกร้องดินแดนอินโดจีน ร่วมบริจาคและเรี่ยไรเงิน ที่ซื้อสร้างศาลเจ้าไทซู จนสำเร็จ และเป็นผู้จัดการศาลมาตลอดจนถึงแก่กรรม อมาตรีพระพิทักษ์ชินประชามีบุตรธิดารวม11คน นะครับ11คนนะ คนที่หนึ่งคือยูอี อันนี้เป็นขุนชินสถานพิทักษ์ คนที่สอง <coughs> ยู่เอี่ยว คนที่สามยู่เกียง คนที่สี่สวดศรี คนต่อมาคือสวดจิต สวดเซ็ง นะยู่เก่ง คนต่อมาคือยู่เหลียง คนต่อมาคือสวดเอ๋ง คนต่อมาคือยู่สิทธิ์และสวดเอี่ยม นะยู่สิทธิ์ก็คือยูซีดยูสิทธิ์ นะครับ คุณสิทธิ์ตันทวณิชนะคนนั้นน่ะ แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว คนนี้ก็มีบทบาทสูงเหมือนกัน ลูกคนที่10นะครับ <coughs> คนต่อมาคือบุตรคนโตของท่านคือขุนชินสถานพิทักษ์ ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภูเก็ตคนที่สองโดยการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2480 นะครับ และเป็นเทศมนตรี เมืองภูเก็ตหลายสมัยระหว่างปีพ.ศ. 2478 ถึง 2482 สงครามโลกครั้งที่สองพอดี <coughs> ขุนชินสถานพิทักษ์หรือยิ่วอีตันทวณิช มีบุตรเกิดจากภรรยาคนแรกชื่อ ภรรยาคนแรกคือนางวู่ซี่ สี่คน นะครับวู่ซีสี่คนคือประชาตันทวณิช นะครับ จันทราพรตันทวณิชประธานตันทวณิช และจันทราภาตันทวณิช มีบุตรที่เกิดจากภรรยาคนที่สองคือนางกัญญาตันทวณิชสองคน คือนายสมชายตันทวณิชกับ ชยาตันทวณิชทั้งคู่ นะครับ ผมก็พอรู้จักกันอยู่ นะครับ บุตรคนอื่นๆของพระพิทักษ์ชินประชามีหลายคนที่เข้ามามีบทบาท ในท้องถิ่นบ้านเราหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกิติ ตัณฑวณิชเป็นนายกเทศมนตรีเมืองภูเก็ต2 สมัย นะครับนายเกรียงศักดิ์ตัณฑวณิช หรือยู่เกียง เป็นนายกเทศมนตรีเมืองภูเก็ตนายเอียว ตัณฑวณิชก็เป็น ก็ถือว่านามสกุลตัณฑวณิชเป็นบทบาทสำคัญอยู่แล้วในเมืองภูเก็ตบ้านเรา นะครับ บ้านของท่านก็ตอนนี้ก็คือ Blue Eleven ใช่ไหม Blue Eleven ตรงนั้นแหละหลังใหญ่ๆตรงนั้น นะครับนั่นคือเรื่องราวของสกุลตัณฑวณิช ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็รุ่งเรือง นะครับยุคนี้ก็รุ่งเรืองเหมือนกันแหละนะครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ